meme สงครามโลกครั้งที่2สิ่งที่โรงเรียนสอนเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2 <laughs> และนี่ก็คือความเป็นจริงสหภาพโซเวียตแม่งถูกลบออกไปจากหนังสือรถถัง M4 เชอร์แมนฮะ มึงบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย เอ๊ะฮะ <laughs> รถถังไทเกอร์2ครับ ฮิตเลอร์แม่งไม่ถูกใจสิ่งนี้โคตรๆโอ้ไม่นะอย่าให้พลทหารคนนี้เข้าใกล้แม่คุณเด็ดขาดล่ะเยอรมันบุกมอสโก ฤดูหนาวพันธมิตรที่แท้ทรูของสหภาพโซเวียต คุณจะไม่แพ้สงคราม <laughs> ถ้าคุณเข้าร่วมกับทั้งสองฝ่ายนะเพื่อนป้ากินไก่ทอดร้านที่อยู่ใกล้ๆกันท่าทางน่าจะอร่อยและนี่ก็คือร้านที่มันหมายถึง <laughs> KGB เป็นร้านที่คุณกินแล้วคุณอาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ฮะเพลงมาเอ๊ะผมว่าผมรู้ละว่าทำไมประเทศนี้แพ้สงครามพาหนะต่างๆในช่วงสงครามโลกครั้งที่2สหภาพโซเวียตเยอรมนี เดี๋ยวนะญี่ปุ่นเหรอโอ้สงสัยคามิคาเซ่มากไปแล้วหลอน ปี1937ปี1942ปี1945ฮะแพ้สงครามใส่กากฝ่ายออกสะใจเย็นไว้เพื่อนใจเย็นไว้ก่อน แนวรบด้านตะวันออก ฮะฤดูหนาวมันน่ากลัวไว้เพื่อน เมื่อคนอื่นเห็นคนฉีดยายุง <laughs> และนี่ก็คือสิ่งที่คนอย่างพวกกูเห็นเอาปืนไฟซะหน่อยไหมพวกพันธมิตร โอ้ว้าวนี่คือสิ่งที่ทำให้ทหารเยอรมันตั้งใจทำงานนี่เองพิซซ่ามาส่งแล้วครับไม่ใช่แล้วเว้ยมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย อูราพวกกูจะไปบุกเบอร์ลินเว้ย <laughs> ฮะเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ การบ้านเกี่ยวกับสงครามเย็นสงครามเย็นหมายถึง สงครามในฤดูหนาวเอ๊ะสาเหตุการเกิดสงคราม แย่งน้ำแข็งฮะ ผลกระทบหลังสิ้นสุดสงครามเย็นหนาวเฮ้ย